สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องชาวบาร์เบอร์ ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับผมเป็นรองทรงสูงนะครับ แต่ตัดด้วยฟันรองนะครับผม ฟันรองก็คือที่จะตัดก็คือเบอร์ หนึ่งจุดห้า และเบอร์ หนึ่ง และเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องหวีผมก่อนนะครับ ดูว่าผมทั่วศีรษะหรือว่าศีรษะของลูกค้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ทาแป้งเพื่อไม่ให้ผมติดนะครับผม ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ใช้หวีดันผมไว้เช่นเคยนะครับผม ใช้แบตเตอเลี่ยนหน้าแบตเตอเลี่ยนไถแล้วก็เผินออกนะครับผม งัดออกเลยนะครับ ทำอย่างนี้ทุกๆครั้งนะครับผม ไม่ว่าคุณจะใช้ฟันรองเบอร์อะไรนะครับผม อย่าไถเข้าไปชิดแนบเนื้อศีรษะนะครับผม งัดออกนะครับผม ฟันรองช่วยเราครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราอีกครึ่งหนึ่งเราก็ต้องช่วยฟันรองด้วยนะครับผม เป็นผมของผู้สูงอายุก็จะตัดง่ายหน่อยนะครับผมใช้หวีนะครับ ดันผมด้านบนนะครับผม แล้วเป็นใช้เป็นตัวกำหนดกรอบทรงด้วยนะครับผม ทำแบบนี้ให้ทั่วนะครับ รอบศีรษะเลยนะครับผม เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ทำเหมือนเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลยนะครับผม เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วเราก็ไล่ให้ข้างล่างนะครับผม หนึ่งจุดห้า นี่สร้างกรอบทรงบางท่านก็ใช้เบอร์สองนะครับผม แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม ไล่ให้ทั่วทั่วให้เท่ากันนะครับผม เสร็จจากเบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม ผมให้ขึ้นไปครึ่งหนึ่งนะครับผม จากเบอร์สอง จากเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราขึ้นไว้นะครับผม ให้ไปขึ้นหนึ่งนะครับผม พอสูงขึ้นไปให้เราเผยหน้าแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ หรืองัดออกนะครับผม เก็บตรงตีนผมขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดห้า ที่เราขึ้นไว้นะครับ ทำแบบนี้นะครับผมให้รอบศีรษะเลยนะครับผม บรรยากาศสุดยอดมากนะครับผมกับเต็นท์ที่ตัดที่ตลาดเวิลด์ไนท์มาร์เก็ตนะครับผม เห็นรถวิ่งผ่าน เห็นพี่น้อง ลูกค้านะครับ มาเดินจับจ่ายซื้อของนะครับผม ทำแบบนี้นะครับผมเบอร์หนึ่งก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับไล่ตรงตีนผมขึ้นไปครึ่งหนึ่งนะครับ พอจะขึ้นไปเยอะไม่ได้นะครับ งัดงัดหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับ เผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับ สะบัดข้อมือนะครับผมงัดออกนะครับผมเนี่ยจะเห็นว่า ทำแค่นี้นะครับ เก็บตีนผมข้างล่างนะครับผม เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมเนี่ยตัวนี้บางๆเล็กๆแค่นี้นะครับผม เก็บตรงตีนผมนะครับผมตรงตีนผมแค่นี้ครับไม่ขึ้นไปสูงกว่าเบอร์หนึ่งนะครับผม ที่เราขึ้นไว้ แค่ตีนผมตรงนี้นะครับผมไม่ต้องขึ้นไปเยอะนะครับผม ขนอ่อนผมอ่อนหรือผมที่อยู่ตรงตีนผมนะครับผม พอขึ้นไปข้างบนเราก็สะบัดหน่อยนะครับผม ไม่มีตากล้องเราก็ต้องตั้งกล้องเองเลยนะครับผม ไปเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปสูงเราก็งัดเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับผมสะบัดข้อมือนิดนึงครับ จบจากเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมจะเห็นว่าผมเป็นชั้นขอบอยู่นะครับผม เราใช้หวีเฟดนะครับผม เก็บขอบด้านบนนะครับ ใครจะถนัดใช้หวีใหญ่ก็ใช้นะครับผมส่วนช่างก็ถนัดเป็นหวีเฟด ค่อยๆเล็มค่อยๆงัดออกนะครับ ตักขึ้นไปแล้วก็งัดออก สี่สิบห้า องศานะครับหรือกินเหนือผมน้อยๆนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับผม หวีแนบงัดออกแล้วก็ปาดนะครับเนี่ยงัดออกแล้วก็ปาดงัดออกแล้วก็ปาดงัดออกแล้วก็ปาดค่อยๆเก็บครับผม ไปเรื่อยๆครับ ยกขึ้นด้วยนะครับผมเนี่ยยกขึ้นด้วย นะครับผม จริงๆแล้วผมอยากจะสอนนะครับ คนที่ยังตัดผมไม่เป็นเลยนะครับ แค่ตัดให้มันขึ้นเป็นรูปเป็นทรงได้นะครับ ค่อยๆฝึกไปครับ เอาเป็นรูปร่างเป็นกรอบทรงที่สวยงามก่อนก็คือจบแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ปาดตรงนี้นะครับ ไล่ไล่นวลนะครับผม แต่ผมของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ มีผมขาวแซมนะครับ มีผมดำแซมนะครับ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็เราก็ไล่ให้เสมอกันไปนะครับ ยกขึ้นนะครับผม ครับผมยกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะไม่มีผมหนึ่งนะครับสองนะครับสามครับผม พยายามเน้นตรงที่เดิมนะครับ ถ้ายังมีผมติดอยู่นะครับ ก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม จะเห็นว่าช่างยกขึ้นสูงนะครับ เพื่อจะไล่ผมด้านบนนะครับ ให้มัน เท่าๆกับ ด้านล่างสไลด์สโลปลงมานะครับผม เนี่ยจะเห็นเป็นขอบชั้นเลยนะครับผม เราก็ไล่นะครับ เห็นว่าเห็นว่าขอบหายไปแล้วนะครับผม แล้วก็ติดข้างบนนะครับผม ปาดตรงนี้ครับนี่แล้วก็ไล่เก็บนะครับ ถ้ายัง มีขอบมีอะไรอยู่ไล่เก็บให้หมดนะครับผม ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็หวีลงมาด้วยนะครับ อย่าลืมหวีเพื่อดูด้วยนะครับ ว่ามันมีส่วนไหนที่ยังไม่เสมอ นี่นะครับ ปาดครับผม ปาดนะครับ ปาดครับผม ยกขึ้นนะครับผม ผมถ้ามันยังไม่นวลยังไม่ยังเป็น ยังเป็นขอบยังเป็นอะไรอยู่นะครับ ก็ให้ ยกขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ค่อยๆทำไปนะหวีคือ พึงจำไว้สักเลยนะครับผมว่าหวีหรือว่าฟันรองเนี่ยจะต้องอย่างหวีเนี่ยเราต้องงัดออกมาอย่าให้แนบกับเนื้อหนังศีรษะนะครับผมต้องงัดออกมานะครับผม ออกให้มัน งัดผมออกมา สี่สิบห้า องศาจากหนังศีรษะนะครับผม เสร็จแล้วเราก็หวีผมด้านบนนะครับผมลงมาว่าดูผมข้างหน้าครับว่าลูกค้าต้องการประมาณไหนนะครับผม ส่วนตัวช่างเองนี่คือดึงลงมาแล้วก็ ตัดออกให้พอประมาณนะครับผม เล็มๆไปนะครับ เดี๋ยววันไหนจะทำคลิปแบบตัดผมง่ายๆเลยนะครับ เอาให้แบบ ดูทีเดียวจบรู้เรื่องฟันรองตัวเดียวจบรู้เรื่องหรือหวีตัวเดียวจบรู้เรื่อง ไม่ต้อง ตัดเยอะไม่ต้องทำอะไรมากครับ ให้มันเป็นทรงเป็นกรอบทรง แบบ เดินไปไหนแบบไม่ต้องคิดว่าต้องอายอะครับผม ปกติเรา ตัดกันเองมันก็จะดูแบบต้องช่างให้ให้ช่างแก้นะครับผม ทีนี้จะแบบตัดยังไงไม่ให้ช่างแก้ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับผม ทีนี้เราก็อยู่ที่มาเก็บขอบอีกทีนึงนะครับ หลังจากหวีแล้ว แล้วก็เก็บความ ความหนาบางของผมนะครับ สับฟันปลานะครับผมจากผมหนาๆก็จะทำให้มันบางลงนะครับผมผมที่ตรงที่ยังมีหนาๆเนื้อผมหนาอยู่นะครับผม อันนี้ช่างจะไม่ซอยออกนะครับ ไม่ซอยผมด้านบนนะครับ จะสับบางเฉยๆนะครับโดยได้ใช้ฟันปลาสับนะครับ เพราะว่าผมลูกค้านี่น้อยอยู่แล้วนะครับผม สับ ออกนะครับผม บางทีก็ขอบเราก็สับขอบออกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ผมด้านบนด้วย ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่หนีบหนีบสับสับขึ้นไปครับผม อย่าถ้าขอบหนาอยู่เราก็สับอยู่ตรงที่เดิม แต่ถ้าอยากให้มัน slope อยากให้มันเท่าๆกัน จากบนลงล่างเราก็สับแล้วก็เดินหวีไปด้วยนะครับผม เนี่ยจะเห็นว่าเป็นขอบเดินหวีขึ้นไปนะครับ หวีลงมาขอบมันก็จะหายไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับผม ถ้ายังมีอยู่ก็สับซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะบางลงนะครับผม แล้วก็สับนิดนึงให้มันบางนะครับ แต่ความยาวยังอยู่เท่าเดิมนะครับผมแค่สับบางนะครับผม ยกหวีขึ้นนะครับ แล้วก็สอด ฟันปลาเข้าไปข้างในแล้วก็สับนะครับ แล้วก็หวีดูด้วยนะครับผมไม่อย่าสับแบบตะบี้ตะบันสับนะครับผม ต่อต้องดูด้วยว่าผมที่เราสับออก มันยุบมันบางลงหรือยังนะครับผม ถ้าตัดเป็นแล้วมันก็ไม่ยากนะครับผม เราจะตัดให้แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือเอาแบบเข้าใจก่อน หรือตัดจะตัดแบบ อ่า ยังไงล่ะ ให้มันดูเรียบร้อยให้เป็นกรอบทรงอ่ะ อาจจะไม่ต้องสวยเหมือนช่างก็ได้ แต่ให้เรียบร้อย ตัดให้มันเป็นกรอบเป็นทรงอ่ะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้เนาะครับผม อันนี้เราก็จะใช้หวีใหญ่เก็บอีกทีนึงนะครับ เพื่อความเรียบร้อย นะครับ ใช้ตอนนี้ใช้หวีใหญ่นะครับ ไล่ผมที่อาจจะมีเกินมีเลยมา เอาให้นวล ไล่ให้มันแบบเสมอเสมอกันนะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆครับผม หวีลงมาดูครับว่ามีผมเกินผมขาดนะครับผมเราไล่หวีใหญ่ไปทั่วศีรษะแล้วนะครับผมเราก็ใช้ตัวกันนะครับผมกันขอบนะครับผม กันตีนผมนะครับ ให้เป็นเส้นคมนะครับผมผมลูกค้าก็จะแบบนะครับผม มีผมขาวแซมเยอะนะครับเส้นอาจจะไม่คมนะครับผมไม่ค่อยคมเพราะดูจาก ผมที่แซมสีขาวเยอะกว่านะครับผม ก็เราก็เอาตามแนวที่เรามองเห็นนะครับผม กันตีนผมนะครับ ทำแบบนี้ครับให้ทั่ว ให้ทั่วศีรษะเหมือนเดิมนะครับผมให้รอบเลยนะครับผม เส้นอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าผมลูกค้าเนี่ยแบบแซมขาวเยอะนะครับผม ช่างก็จะเห็นนะแบบกล้องก็อาจจะมืดด้วยสักนิดนึงนะครับผม ถ้าเป็นช่างรุ่นเก่าเขาก็อาจจะใช้อ่า มิดโกนนะครับผม กันตีนผมนะครับ ส่วนพวกเราก็ใช้ความ ใช้เวลาให้น้อยหน่อย ย่นระยะให้ไวขึ้นนะครับผมก็เลยต้องใช้ตัวกันนะครับผม ก็จะเห็นว่า อ่าเส้น อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผมก็อย่างที่บอกครับผม ผมผมขาวแซมเยอะเนาะ เก็บผมอ่อนนะครับตีนผมไหลผมบางๆที่อยู่ตีนที่อยู่ท้ายทอยนะครับผม หวีลงดูอีกครั้งนะครับว่ามีส่วนไหนที่เรา ยังไม่กิ๊บยังไม่แบบยังไม่เสมอยังไม่นวลยังไม่สวยเราก็ใช้หวี เก็บไล่ดูอีกทีนึงนะครับหวีดูให้รอบให้ทั่วศีรษะครับว่าโอเคหรือยังนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม จะได้ประมาณนี้ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ